สวัสดีครับวันนี้ก็ผมกลับมาพบกับผมแบงค์กรุ๊ปเอชนะครับวันนี้ผมก็จะมาเฉลยต่อนะครับ part D นะข้อ สิบหก ก็เป็น integrate สองชั้นเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้ยากหรอกครับดูก็ดูก็รู้เราต้องทำไงก็เริ่มนะครับ แล้วก็เขียนวิธีทำก่อนนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าถ้าเข้าไปห้องสอบอาจจะนึกออกแบบนี้หรือเปล่าแต่เมื่อกี้ผมก็ลองดูดูดูก็นึกออกนะครับ ก็ข้อนี้นะครับตอนแรกเราก็ integrate เทียบ y ก่อนนะครับก็เป็น root pi นะครับอันนี้เป็นศูนย์ sin x กำลังสองนะครับ integrate y ก็ได้ y นะครับเราแทนขอบเขตเป็น y เท่ากับ สอง x กับ y เท่ากับศูนย์นะครับ d dx ใช่ dx ครับ โอเค dx ทีนี้นะครับเราก็ แทนค่าขอบเขตนะครับก็แทนไม่ยากก็เป็น สอง x sin x กำลังสองนะครับ dx นะครับอันหลังไม่ต้องแทนว่าเป็นศูนย์นะศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ root pi ศูนย์นะครับก็สังเกตนะครับว่ามันยัง integrate ไม่ได้นะครับ ผมอาจจะลองใช้เทคนิคของการ integrate u substitution นะครับก็คือเปลี่ยนตรงนี้เป็น x กำลังสองครับส่วนด้วย สอง x เพื่อที่มันจะได้ตัดกันนะครับผม ก็ทำกันเลยครับ ขออนุญาตใช้สี สีส้มแล้วกันนะครับเป็น dx กำลังสองนะครับ diff ตัวนี้ได้ สอง x นะครับมันจะเห็นได้ว่ามันตัดกันนะครับตรงนี้ตัดกันนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็ง่ายครับ integrate sin integrate sin นะครับก็ diff อืม ได้ลบ cos นะครับ oops ก็ได้เป็นลบ cos นะครับ x กำลังสองนะครับตั้งแต่ root pi นะครับถึงศูนย์นะครับตั้งแต่ตัว x นะครับเท่ากับ ทีนี้ก็คิดเลขอย่าให้ผิดนะครับดึงลบออกมาข้างนอกนะครับ cos pi ได้ลบหนึ่งนะครับ cos pi ได้ลบหนึ่งลบกับ cos ศูนย์ cos ศูนย์ก็ได้อันนี้คือไม่เกี่ยวนะลบลบตัวนี้ มาจาก integrate นะครับไม่มันไม่มันไม่ใช่ลบตัวนี้นะครับลบตัวนี้เราดึงลบตัวนี้ตรงนี้โดนดึงออกมานะครับก็ หนึ่งนะครับ cos ศูนย์ได้หนึ่ง cos ศูนย์ได้หนึ่งโอเคก็เป็น ลบสองลบเป็นบวกก็เป็นสองนะคำตอบก็คือตอบสองนะครับข้อนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่อย่าคิดเลขผิดก็พอนะครับ ถ้าถามผมว่ารู้ได้ยังไงว่า integrate sin ได้ลบ cos นะครับก็ไม่ยากครับเราทราบว่า diff cos เนี่ย diff cos นะครับ diff cos x diff cos ได้ลบ sin นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ sin เราก็ดึงลบไปฝั่งนี้นะครับแล้วก็ integrate สองข้างนะครับ มันก็จะสมสมเหตุสมผลนะครับว่า integrate sin x เนี่ยได้ลบ cos นะครับ นี่นะครับก็เป็นเทคนิคเผื่อช่วยให้เพื่อนๆไม่ต้องจำสูตรเยอะนะครับว่าจำแค่ตัวเดียวคือจำสูตร diff แล้ว integrate เราพิสูจน์ย้อนกลับได้นะครับ โอเคครับผม ก็ถ้าหากใครมีข้อสงสัยข้อนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาทางช่องทางตามนี้ได้นะครับ ผมก็สะดวกตอบทุกคำถามนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ